ในสภาวะแวดล้อมปัจจุบันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมลภาวะหรือว่าโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ถ้าสมมุติว่าใครเนี่ยมีภูมิคุ้มกันที่ดีก็ถือว่ามีชัยไปกว่าครึ่ง และถ้าให้เราพูดถึงสารอะไรสักอย่างที่จะมาเติมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายเนี่ยเราก็คงหนีไม่พ้นตัววิตามินซีแล้ววิตามินซีมีความสำคัญยังไง วิตามินซีเนี่ยมันเป็น cofactor ในกระบวนการต่างๆของร่างกาย cofactor ก็คือตัวช่วยในเรื่องของกระบวนการเจริญเติบโต แล้วก็กระบวนการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ แล้ววิตามินซีเองอะค่ะก็เป็นตัวต้านอนุมูลอิสระสามารถชะลอความเสื่อมของเซลล์ได้ แล้วที่สำคัญคือมันสามารถช่วยเพิ่มกระตุ้นภูมิคุ้มกัน ก็คือช่วยเพิ่มการทำงานของเม็ดเลือดขาว เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ทำให้มันสามารถที่จะต่อสู้กับเชื้อโรคได้ดียิ่งขึ้น แล้วนอกจากนี้มันยังช่วยในเรื่องของการปกป้องเลนตาค่ะ จากควันบุหรี่หรือว่าแสง UV ต่างๆ เพราะว่าพวกนี้ค่ะมันจะเป็นสาเหตุของพวกต้อกระจก จะหลักๆจะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระคำว่าเป็นสารต้านอนุมูลอิสระก็คือสามารถที่จะชะลอความเสื่อมต่างๆของเซลล์ในร่างกายที่ระบบภูมิคุ้มกันมันก็ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยทำงานดีขึ้น สามารถต่อสู้กับเชื้อโรคหรือว่าโรคร้ายหรือสิ่งแปลกปลอมในร่างกายเนี่ยได้ดียิ่งขึ้น ถ้าเกิดสมมุติว่าไปที่กระบวนการของโรคหลอดเลือดหัวใจ ตรงนี้มันก็ทำให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น ก็ห่างไกลจากพวกโรคความดัน หรือว่าโรคพวกหัวใจต่างๆนะคะ แล้วตัวเบต้ากลูแคนจากยีสต์อะค่ะ ตัวนี้ก็สามารถที่จะไปติดอาวุธให้กับเม็ดเลือดขาวทำให้เม็ดเลือดขาวเนี่ยสามารถต่อสู้กับเชื้อโรคได้ดีขึ้น สารสกัดจากเปลือกสนนะคะ สารสกัดจากเปลือกสนเนี่ยมันจะมีวิจัยเยอะมากเลยเกี่ยวกับเรื่องของผิว ในเรื่องของการที่จะลดกระบวนการสร้างเม็ดสีของผิว มันก็จะทำให้ผิวเนี่ยมีแนวโน้มที่จะขาวขึ้นนะคะ ส่วนตัวต่อไปเนี่ยก็คือตัวองุ่น สารที่เราใช้เนี่ยส่วนใหญ่มันจะอยู่ในเมล็ดองุ่นนะคะ ตัวนี้เนี่ยมันจะมีสารที่ชื่อว่า oligomeric นะคะ proanthocyanidin complex หรือว่าตัว OPC ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันสามารถต้านอนุมูลอิสระมากกว่าตัววิตามิน E เนี่ยถึง 50 เท่า แล้วก็ต้านอนุมูลอิสระได้ดีกว่าวิตามิน C ถึง 20 เท่าเลยทีเดียวนะคะ วิตามินซีมีความสำคัญตั้งแต่ทุกช่วงวัยอยู่แล้ว คือเราเหมือนเป็นเด็กๆ เราก็รู้จักวิตามินซีกันมาตั้งแต่เด็กๆเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าเป็นเด็กเนี่ยค่ะ มันจำเป็นในเรื่องของการเอาไปใช้ในกระบวนการเจริญเติบโตของร่างกาย ส่วนในวัยรุ่นหรือว่าวัยทำงานนะคะ มันก็ช่วยในเรื่องของการทำให้เราไม่เครียด ดูแลผิวพรรณ และถ้าในคนสูงอายุอะค่ะ อันนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้เราเนี่ยไม่ป่วยง่าย เพราะถ้าไม่มีวิตามินซีบางครั้งเราก็จะตามมาด้วยโรคหลายๆโรคตามมามากมายเลย เพราะฉะนั้นตัววิตามินซีอะค่ะ มันก็จำเป็นในทุกช่วงวัย